สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อู๋สวัสดีครับพี่อู๋สวัสดีครับทุกคนะครับเราก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับทุกวันเสาร์และอาทิตย์ครับกับรายการสปอร์ตวิกฤตครับผมครับผมรายการดีๆที่จะนำคุณผู้ชมครับติดตามข่าวสารแวดวงกีฬาของจังหวัดชลบุรีของเราครับอ่าช่วงแรกนะครับอ่าเป็นการเข้าชิงชนะเลิศหนึ่งรายการของชุมุรีเอฟซีครับก็รอบรองก็เอาชนะสุพรรณมาแบบเป็น1-0นะแล้วก็นำไฮไลท์เอฟเอครับของชุมุรีมาให้ดูนะครับครับผมฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งทยากับ ชาบ้านหนึ่งครับผมเดี๋ยวเ,<อ>เราไป<ม>ดูกันเลยครับว่าให้แล้วเป็นไงครับการแข่งขันศึกลูกหนังมูลนิธิไทยคมเอฟเอัรอบรองชนะเลิศที่สนามราชมังคลากีราสถานฉลามชนชนบุรี f อลงสนามพบกับช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี f อในครึ่งแรกชนบุรี f อเน้นเกมรับแล้วหาจังหวะโต้กลับเร็วจากริมเส้นทั้งสองข้าง แต่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้จบครึ่งแรกเกมเสมอกันอยู่ที่0ประตูต่อ0ูครึ่งหลังนาทีที่61ชาคริสบัวทองปั่นลูกฟรีคลิกทางฝั่งซ้ายเข้ามาในกรอบเขตโทษที่เสาแรกจูเลโนโนมิเลโนโลสลัดหนีตัวประกบมงพานมืออนุรักษ์ชมพูพึษก พื่อสาประตูสุพรรณบุรีเอฟซีเข้าประตูไปชมบุรีเอฟซีออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์หลังเสียประตูสุพรรณบุรีเอฟซีพยายามที่จะเปิดเกมบุกกดดันหวังทวงประตูคืนส่วนชมบุรีเอฟซีก็ผ่านเกมลุกลงไปและรักษาสกอร์ที่นำเอาไว้หมดเวลาการแข่งขันชลบุรีเอฟซีเอาชนะสุพรรณบุรีเอฟซีหนึ่งประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปพบกับบางกรอกการาดเอฟซี ่วนเกมดิวิชั่นหนึ่งที่สนามเฉลนนิมพระเกียรติ80พรรษาสวัสดิ์แคทนครราชสีมามดดาตดาเอฟซีเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของนรงมาฟ้าขาวพัทยายู่นเตตเริ่มเกมได้ไม่กี่นาทีทั้งคู่เปิดเกมแรกใส่กันอย่างสนุกแต่ครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ที่สนย์ประตูะศูนครึ่งหลังนอรราชสีมาเอฟซีได้ยิง2ครั้งในนาทีที่57และนาทีที่62แต่เป็นปลูกล้มหน้าทั้ง2งประตู จะมาประสบควาสมสำเร็จได้ประตูนําหนึ่งประตูต่อศูนย์จากแดนไตรที่มงชมคานบอลูกขิกอยู่หน้าประตูก่อนกระดอนออกมาไหแมนยกทงให้เป็นประตูท่ามกลางการประท้วงของนักเตะและสตาฟโค้ชของทีมพัทยายูไนเต็ดช่วงเวลาที่เหลือไม่มีทีมใดทําประตูเพิ่มได้แล้วคอราและสีมามาด,ด้าเอฟเปิดบ้านเฉือนอาชนะพัทยายูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาต่อกันด้วยเชียงใหม่ f อเปิดลังรับการเมินของศิลชาบ้านเมองเอฟซีเทิรแรกเจ้าทินเชียงใหม่ f อได้ประตูขึ้นนำา1ประตูต่อศูนย์ตั้งแต่นาทีที่3จากจรูนศักสมกองถัดมาไม่นานเชียงใหม่มาบวกประตูขึ้นนำเป็น2ประตูต่อศูนย์ในนาทีที่8จากกันจิตเปรมธนากูลเจ้าทินยังบุกใส่อย่างต่อเนื่อง และพังประตูขึ้นนำเป็นสประตูต่อศูนย์จากแองเจโรมาชูก้าจบครึ่งแรกเชียงใหม่เอฟซีนำามประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังเจ้าบ้านยังทำเกมบุกใส่ทีมเยือนศิลปชายอย่างต่อนเนื่องเชียงใหม่เอฟซีมาได้ประตูขึ้นนำเป็น4ประตูต่อศูนย์จากแองเจโรมาชูก้าจบเกมเชียงใหม่เอฟซีเปิดบ้านถล่มศิลาชาบ้านเบึงเอฟซี4ประตูต่อศูนย์ ร้านราชาสปอร์ตช็อปทูจุนรวมรองเท้าคุณภาพสำหรับคนรักการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาในทุกชนิดเปิดให้บริการด้วยราคามิตรภาพรองเท้ากีฬาคุณภาพทุกชิ้นรองเท้าแตะสไตล์สปอร์ตนอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการรับสั่งจองรองเท้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่คุณต้องการร้านราชาสปอร์ตช็อปท เจ้าของเดียวกันกับร้านราชาสปอร์ตจำหน่ายชุดกีฬาและอุปกรณ์กีฬาที่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนานคุณภาพเชื่อถือได้มองหารองเท้ากีฬาอุปกรณ์กีฬาและชุดกีฬาติดต่อร้านราชาสปอร์ตและร้านราชาสปอร์ตชอ็อปทูต้องอยู่ติดเซเวน่น้างไพรสนีศรีราชาและสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาโทร 089-831-4836หรือราชาสปอร์ต at gmail.com Return Home Nursery and After School Nursery รับดูแลเด็กตั้งแต่อายุ6เดือนถึง4ปีตั้งแต่เวลา7โมงเช้าถึง17นาฬิกาเสริมพัฒนาการตามวัยผ่านการเล่นศิลปะและภาษาปลอดภัยและมีความสุข พื้นปูด้วยโฟม EVA มีเตียงนอนเด็กอนามัม่ลดความเสี่ยงภูมิแพ้ After School รับดูแลเด็กหลังเลิกเรียนอายุ3ขวบขึ้นไปตั้งแต่เวลา15:30นนถึง19:00นเปิดสอนภาษาอังกฤษจ,จีนและศิลปะสำหรับเด็กเปิด7โมงเช้าถึง1ทุ่ม ตั้งอยู่ในหมู่บ้านบุรพาแลนด์5นาทีจากโรงเรียนอสมชัญศรีราชาสนใจติดต่อ0818559586ให้คุณเต็มที่กับงานบุตรหลานให้เราดูแลเราพบกับช่วงที่2ของรายการนะครับ,รบเป็นแวดวงข่าวสารกีฬาในท้องถิ่นของเรานะครับเราก็ไปเริ่มที่ขาวแรกนะครับมหาวิทยาลัยบุรพาจังหวัดชลบุรีครับก็ร่วมแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่ได้คว้าเหรียญทองอแล้วก็เหรียญทองแดงเรือใบใน อินชอเก่ครับครับผมครับผมเราไปที่มหาวิทยาลัยบุรพาครับอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับนายชวลิษฐสงอุญไทยนับประหลัดจังหวัดชนบุรีนะครับพร้อมด้วยนายนรงชัยคุณเปิ้ลนะครับนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับพร้อมศาสตราจารย์นายแพทย์สมพลพงษ์ไทยนะครับรักษาการแทนนิการบุรีมหาวิทยาลัยบุรพาครับก็ได้ร่วมมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดี และเงินรางวัลน้ําใจให้กับนางสาวนบเก้าภูมิพัฒนะครับวัยสิปีนิสิตชั้นปีที่สองคณะเภสัชศาสตร์นะครับแล้วก็นางสาวนิชามพาวัยวัไวัไวไวอายุยี่สิปีคนนี้ก็ปีสาแล้วปีสามแล้วอ่ะแล้วก็ จากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยบุรหาครับเขาที่สามารถคว้าเหรียญทองในการแข่งขันเรือใบแล้วก็นางสาวกมลวรรณครับจันยิ้นครับนิสิท์ชั้นปีที่1วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยบุรพาครับคว้าเหรียญทองแดงในประเภทกีฬาเรือใบนะครับในกีฬาเอเชียนเกม2องนะหรืออินชอวเกมนี่เองนะครับก็โดยนางสาวนกเก้าบูรพัดนนะครับนักกีฬาเหรียญทองก็ได้กล่าวว่าถ้ามีโอกาสก็จะเข้าแข่งขันให้กับประเทศ ไทยอีกครั้งนะครับครับผมแล้วหรือว่าถ้าไม่ถ้าไม่มีก็จะนําประสบการณ์การเล่นเรือใบนะมาสอนให้กับนิสิตรุร่นต่อไปอ่าก<ด>็ถือว่าเป็นนิสิตที่สร้างชื่อเสียงครับทั้งมหาลัยและประเทศไทยเลยครับผม,บผ,มผมก็อยู่ใกล้ๆไม่ไกลนี่เองอยู่ในจังหวัดชลบุรียงเราครับผม,มจากนั้นเราก็มาดูที่การแข่งขันฟุตซอลเภอศรีชาครับครั้งที่2กันบ้างครับ ภาพรบรรยากาศก็เป็นที่โรงยิมในะเซมกอราชสีชาเมืองศรีชาจาชังหวัดชุมบุรีครับก็ได้มีการจัดก,การในขันฟตุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน10ปีครับอำเภอศรีชาครับครั้งที่2นะก็เป็นการจัดของอำเภอของเรานะเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กอายุไม่เกิน10ปีได้เล่นฟุตซอลในวันเสาร์และอาทิตย์นะครับก็ในภาพก็เป็นการพบกันระหว่างทีมโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหา,าชาครับมาในชุดสีแดงพบกับทีมบางพระจูเนยียครับในชุดสีน้ำเงินนะเกมการแข่งคู่นี้ก็ทั้งสองทีมก็เป็นอาคาดมี่นะ ก็ทําให้เล่นได้สูยๆเลยในครึ่งแรกครับก็เสมอไปก่อนที่สกอร์สอประตูต่อสองครับครับจากนั้นในครึ่งหลังครับก็ทั้งสองทีมก็แก้กเกมกลับมาแต่เป็นทางด้านทีมโรงเรียนเทศบาลบางศรีมหาชาที่สามารถทําเกมลุกเล่นดีกว่านะแล้วก็จบสกอร์ได้เฉียบขาดกว่าครับในครึ่งหลังทีมโรงเรียนเทศบาลบางศรีมหาชาก็สามารถยิงตูเพิ่มได้อีหกห้าประตูสาา่วนทางด้านทีมบางพัฒน์จุเนี่ยก็สามารถยิงได้3ประตูทำให้เมื่อจบเกมการแข่งขันครับทีมโรงเรียนเทศบาลบางศรีมหาชาก็ชนะทีม บางพาตัวเนียไปได้ด้วยสกอร์เจประตูต่อห้าก็ถือว่าสูสีนะครับผมนี่ยิงออกเฉียวไปครับผมคู่สองก็เป็นการพบกันระหว่างทีมโรงเรียนเทศบาลนะครแหลมสบังนะก็มาในคือสีส้มพบกับทีมโรงเรียนวัดหนองคานะคู่นี้เป็นทางด้านทีมโรงเรียนเทศบาลนะครแหลมสบังที่เหนือกว่ามา,มากมากเลยทีเดียวนะครึ่งแรกก็เปิดเกมลุกและทำประตูนำทีมโรงเรียนหนองคาไปก่อนในครึ่งแรกที่สกอร์ อ่าสิบเอ็ดประตูต่อศูนย์นะครึ่งแรกยิงสิบเป็นลูกอ่าผมจากนั้นในครึ่งหลังครับทีมโรงเรียนเทศบาลนะครแหลมฉบัง,บงก็มาทําประตูเพิ่มในครึ่งหลังได้อีกถึงแปดประตูเลยครับผมทําให้เมื่อจบเกมการแข่งขัน,นครับทีมโรงเรียนเทศบาลนครแหลมฉบังครับก็ถล่มอัจนะทีมโรงเรียน,ยนวัดหนองค้าไปได้ที่สกอร์สิบเก้าประตูต่อศูนย์นะโอ้โห <c oughs> ถล่มทลายจริง,ลงทลาย ครับผมมาดูที่ข่าวต่อไปนะครับก็เป็นผู้ผลิตกีฬาทางน้ํารายใหญ่ของประเทศไทยนะก็จัดการแข่งขันกีฬาทางน้ำคอปบ้าคุปสปอร์ตแชมเปี้ยนชิพ2014ครับครับไปที่ทับทรายดีสอร์ทครับตําบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับนายเนรลงชัยคุณปื้มครับนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขก็เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาทางน้ำคอปบ้าคุปสปอร์ตแชมเปี้ยนชิพ2014ครับซึ่งทางบริษัทคอปบ้าอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด และชมรมคอปบ้าวินเซิร์ฟฟิงครับร่วมจัดก,การแข่งขันดังกล่าวขึ้นนะครับพร้อมทั้งยังเป็นการสนับสนุนให้เยาวชนหันมาสนใจกีฬาทางน้ำครับให้ได้รู้จักกติกาและการแข่งขันกีฬาทางน้ํามากยิ่งขึ้นนะครับ,รบนอกจากนั้นกีฬาทางน้ํายังถือว่าเป็นกีฬาที่ช่างชื่อเสียงให้กับจังหวัดชลมุรีโดยการแข่งขันกีฬาวินเซิร์ฟนะครับก็จะมีการแข่งขันเรือพายขยักนะครับแล้วก็การแข่งขันเรือพาย SUP นะครับ ก็โดยมีนักกีฬาทางนั้นในจังหวัดชุมรีแล้วก็ทั่วประเทศนะเดินมาเดินทางมาแข่งขันกว่าหนึ่งร้อยคนเลยทีเดียวครับผมอืนี่คือการแข่งในวันนั้นนะนี่ครับผมแปลกๆนะเคยเห็นไหมยืนทายนะครับก็เป็นกีฬาอีกรูปแบบหนึ่งที่ตอนนี้ก็เข้ามาแข่งขันในจังหวัดชุมรีมากขึ้นกีฬาทางน้านะครับผมก็จากนั้นก็ไปดูที่เนชั่นครับจัดกิจกรรมปันจักรยานส่งเสริมสุขภาพครับผม ภาพบรรยากาศก็เป็นโครงการคนข่าวเนชั่นชวนปั่นครับพัทยาครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนไทยครับใส่ใจสุขภาพด้วยการใช้จักรยานเพื่อลดมลภาวะลดโลกร้อนและดูแลสิ่งแวดล้อมครับโดยมีนักปั่นจากทั่วสารทิศกว่า2000คนเข้าร่วมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพในโครงการนี้นะครับ,รบซึ่งก็มีจุดเริ่มต้นที่บริเวณหน้าสารักว่าการเมืองพัทยาครับซึ่งก็บรรยากาศก,าก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยโดยมีนาย คมสันเอกชัยครับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมุรีและนายอิทธิพลคุณปื้มครับนาย,ยกเมืองพัทยาครับร่วมเป็นประธานในพิเปิดในครั้งนี้ด้วยนะซึ่งการรวมพลคนดังเมืองชุมุรีโดยระยะทางในการปั่นครั้งนี้ยาวถึง25ิกิโลเมตรเลยทีเดียวครับผมก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ก็มุ่งเน้นการออกกําลังกายครับเพื่อให้ได้สุขภาพที่ดีครับรวมถึงให้ความสําคัญในการสร้างจิตสํานึกการมีส่วนร่วมบนท้องถนนอีกด้วยครับผมนนี้ก็คือภาพบรรยากาศในวันนั้นครับผม ครับอ่มาดูที่ข่าวต่อไปแะครับการแข่งขันกีฬาแบดมินตันสวัสดีครับ2014ครับที่พัทยาครับเอาไปที่ศูนย์กีฬาแห่งชาติตะวันออกนะครับอ่านายกรทัพลรังสีครับก็ได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันพัทยาแบดมินตันสวัสดีครับ2014นะครับโดยมีนายอิทธพลคุณปื้มครับนายกเมืองพัทยาครับเข้าร่วมด้วยนะครับอ่าโดยมีนักกีฬาแบดมินตันจาก14ประเทศเข้าร่วม อย่างพร้อมเพียงเลยนะครับในวันนั้นนะครับสําหรับการจัดการแข่งขันพัทยาแบดมินตันสวัสดีครับ2 0 1 4ครับก็กําหนดจัดขึ้นเป็นครั้งที่4นะครับโดยได้รับความร่วมมือจากสโมสรแบดมินตันต่างๆและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับร่วมจัดขึ้นนะครับเพื่อส่งเสริมให้นักกีฬามีสุขภาพแข็งแรงนะครับทั้งนี้ก็แบ่งออกเป็น7ประเภทการแข่งขันนะครับได้ประเภทได้แก่ประเภทชายเดียวหญิงเดียวชายคู่หญิงคู่คู่ผสมสามีภรรยานะครับแล้วก็ ผู้อายุรวมสามคนนะครับก็มีนักกีฬาแบดมินตันจากทั่วโลกให้ความสนใจเข้าร่วมถึงสิบสี่ประเทศเลยทีเดียวครับผมอืถือว่าไม่งานใหญ่นะครับผมจัดในฮอลของเมืองพัทยาเลยครับครับผมจากนั้นเอามาปิดท้ายในช่วงที่สองด้วยชมรมศิลชาออฟโลดครับก็ชวนร่วมการแข่งขันโบว์ลิ่งการอุส้ครับผมครับผมนายสงการภาชนะครับสมาชิกสภาเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ 14ครับในฐนานะประธานชมรมศิืชาออฟโรดครับก็เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาครับเขาร่วมการแข่งขันโบลิ่งการกุศลครั้งที่7ครับโดยชมรมศิรชาออฟโรดครับก็ได้จัดขึ้นเพื่อหาเงินรายได้ครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายนะสมทบทุนเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนเครื่องนุ่มผมให้กับชาวบ้านครับและเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านขุนน้ำคับนะอําเภอชาติกาลและโรงเรียน,บ,นบ้านบ้านบุ้งผลมนะอําเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับ นอกจากนี้ครับยังช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในหลายจังหวัดของภาคเหนืออีกด้วยนะซึ่งจิตกรรมดังกล่าวครับก็ได้จัดอย่างต่อเนื่องวันปีที่7ติดต่อกันแล้วซึ่งกําหนดการแข่งขันก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่2พฤศจิกายนครับ2557ตั้งแต่เวลา11.30นไปจนถึง4โมงเย็นเลยทีเดียวครับซึ่งก็ค่าสมัครในครั้งนี้ก็ทีมรัก3,000บาทนะครับผมท่านที่สนใจเข้าร่วมการแข่งขันก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081หครับ1614449ครับหรือเข้าไปสอบถามรายละเอียดในเว็บ i ซต์ประชาออ o a d com ได้เลยนะซึ่ง <ผม S 1> ก็เราก็มีเสียงสัมภาษณ์ของนายสงการพารานะสมาชิกสภาเทศบ,บาลนครเจ้าพระยาสุสักรหรือว่าประธานชมรมสื่ชาออฟโรดในครั้งนี้ด้วยนะอยากไปฟังกันครับผมเ,เราจะจัดโบรลิ่งการกุศลน,นะครับวันที่2พฤศจิกาเพื่อจะนำเงิน ตัวบริงนี้จะไปอำเภอชาติการนะครับจะไปโรงเรียนบ้านบุกผำแล้วก็โรงเรียนบ้านขุนน้ำครับที่อำเภออจังหวัดพิษณุโลกเพื่อจะสร้างห้องน้ำแล้วก็อุปกรณ์การเรียนแล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็เสื้อกันหนาวนะครับแล้วก็ถ้าผู้ใดสนใจที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเราก็ขอเชิญน,นะครับที่ ทางชมรมเสือชาเปิดในเว็บดูได้นะครับเพราะว่าเราจะมีเบอร์ติดต่ออยู่หรือจะไปเดินทางกับเราเราก็ยินดีต้อนรับนะครับครับอ่านั่นก็เป็นแวดวงข่าวสารกีฬาในท้องถิ่นที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมนะครับในช่วง<ม>ที่สองนะครับอ่าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงที่สามนะครับ ร้านราชาสปอร์ตช็อปทูจุดรวมรองเท้าคุณภาพสำหรับคนรักการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาในทุกชนิดเปิดให้บริการด้วยราคามิตรภาพรองเท้ากีฬาคุณภาพทุกชิ้นรองเท้าแตะสไตล์สปอร์ตนอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการรับสั่งจองรองเท้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่คุณต้องการร้านราชาสปอร์ตช็อปทู เจ้าของเดียวกันกับร้านราชาสปอร์ตจำหน่ายชุดกีฬาและอุปกรณ์กีฬาที่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนานคุณภาพเชื่อถือได้มองหารองเท้ากีฬาอุปกรณ์กีฬาและชุดกีฬาติดต่อร้านราชาสปอร์ตและร้านราชาสปอร์ตชอ็อปทูตั้งอยู่ติดเซเวน่นทางไพรสนีศรีราชาและสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาโถ 0898314836หรือราชสปอร์ต at gmail.com Return Home Nursery and After School Nursery รับดูแลเด็กตั้งแต่อายุ6เดือนถึง4ปีตั้งแต่เวลา7โมงเช้าถึง17นาฬิกาเสริมพัฒนาการตามวัยผ่านการเล่นศิลปะและภาษาปลอดภัยและมีความสุข พื้นปูด้วยโฟม EVA มีเตียงนอนเด็กอนามัยลดความเสี่ยงภูมิแพ้ After School รับดูแลเด็กหลังเลิกเรียนอายุ3ขวบขึ้นไปตั้งแต่เวลา15นาฬกา30นาทีถึง19นาฬกาเปิดสอนภาษาอังกฤษจ,จีนและศิลปะสำหรับเด็กเปิด7โมงเช้าถึง1ทุ่ม ตั้งอยู่ในหมู่บ้านบุรพาแลนด์หนาทีจากโรงเรียนอัมชันศรีราชาสนใจติดต่อ0818559586ให้คุณเต็มที่กับงานบุตรหลานให้เราดูแลครับกับมาพบกับช่วงที่3นะครับวันนี้เราก็เตรียมภาพบรรยากาศนะในการแข่งขันวิ่งวายนะครับปีอพันห้าร้อยห้าสิเจ็ดของที่กรุงบุรีนะก็จากเขาเรียกอะไรอะ กิจกรรมภในพื้นบ้านกลายมาเป็นประเพณีแล้วต้องจัดขึ้นทุกปีนะครับก็จัดมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะใช่เคยมีวิ่งควายนะก็เหมือนการแข่งกีฬาอย่างหนึ่งนะครับผมได้รับความสนใจจากประชาชนเข้าร่วมรับชมเป็นจํานวนมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศในวันนั้นกันเลยครับ ช่วงนี้มาพบกับการแข่งขันวิ่งควายประจําปี2557หนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกนะครับเป็นสนามใหญ่ที่สุดเลยของจังหวัดชลบุรีครับสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นนะครับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านจนกลายมาเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่สำหรับภาพบรรยากาศในการแข่งขันในปีนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเราจะนําเสนอตั้งแต่ตอนซ้อมเลยนะครับลองไปดูกันนะครับ

มก็บอกมันคนเล็ก์ข้าไม่บอกฉันไม่ใหญ่แต่ละรอยผมองอยู่ในฝันนะรักเรามันเฉื่อยเลยเจ้าชอบนอก สสมมกับควาวานเออลืมบอกนะครับว่าเราแถมการประกวดน้องนางบ้านานาและสาวเหลือน้อยด้วยนะครับ3เข้าสู่หมายเลข51ครับนางสาวในการตัดสิน รางวัลขวัญใจสื่อมวลชนในวันนี้เพราะฉะนั้นยึดติดรีบบบ๊อบเดียวพิมพ์เดียวกันหมดเลยลูกโดยเฉพาะพี่พี่สื่อมวลชน,นพี่พี่สื่อมวลชนรำบาดใจแทนจะ้ะนะครับสาวสาราสายส,ายสุลเศรษฐอ็ทานพื้นเมืองพื้นบ้านที่เป็นเฉพาะจังหวัดชลบุรีก็มีรับประทานอยู่ตรงไหนนะครับ<อ> แค่เดียวเท่านั้นนะครับควัมใจสื่อมวลชนสวยงามจริงๆได้คะขย่ามมาด้หน้าใช่ไหมครับให้ขย่อมมาด้หน้าอีกหนึงค่ะโอ้โห จากไปจัดไปแม่จัดไป,ไปเฮ้ยอย่าเฉยถ้าเฉยไม่ใช่เราถ้าเฉยไม่ใช่เราถูกหนูหนเต้นก่อนหนูเต้นก่อนเออนี่ครับีที่แล้วแม่ฟันมาหมดปีนี้ฟันไปไหนฝาก้ที่บ้านหมดครับเอาคุณกอบโชคหลังจากได้ตำแหน่งไปชีวิตดีขึ้นไหมครับเ,เอออย่าอย่าอย่ แ่ละไอเดยงพาอไปมาอเองพร์ทห้าสบเจ็ไปแม่ยังดีนะมันมีตัวนี้มาถ้ามันไม่มีตัวนี้มาเนี่ยผมนึกว่าตรงเตกและชุดเนี่ยแม่สบายสบายอะไรนะแดงน่าสวยเลยอ่าสวยแม่สวยแดงชั้นก็สวยเลยเลยคุณแม่คุณแม่หายใจอยู่นะ ง่วงจริงๆเนี่ะอะไรนะอะไรนะครับครับครับถ่ายถ่ายภาพนะฮะถ่ายภาพโอ้นะครับมีทั้งประกวดสาวเหลือน้อยแล้วก็สาวเหลือเยอะอ่เทพีเทพีงานมิ้งควายครับผมครับผมก็บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนั้นนะครับอ่าก็ได้เวลาของเราสองคนละ เราสองคนต้องขอขอบคุณนะครับคับผมเนี่เสื้อสวยๆนะครับลายใหม่จากร้านราชาสปอร์ตนะครับอ่ะก็มีขายเยอะแยะนะครับสำหรับเสื้อผ้ากีฬาครับนะทุกสโมสรนแล้วก็เสื้อยี่ห้อทุกยี่ห้อเลยนะครับผมเยอะแยะเลยสวยๆนั้นเลยลองเข้าไปดูกันครับตั้งอยู่ตรงข้างกัชินีศิรปชานะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับร้านราชาสปอร์ตช็อปทูนะครับ ก็ขายผลิตภัณฑ์รองเท้ากีฬานะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับครับผมก็สนใจติดต่อได้นะครับ0898314836นะครับหรือที่ lazada sport gmail.com นะครับสนใจรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็โพสต์ไปได้นะครับเดี๋ยวทางนั้นจะจัดสรรหามาให้ครับครับผมเราต้องขอขอบคุณ Little Home Nursery นะ and After School ครับก็เป็นโรงเรียนสอนอรับดูแลเด็กอยู่ตั้งแต่6เดือนจนไปถึง4ปีเลยนอกจากนั้นยังสอนภาษาให้เด็กด้วยนะก็เป็น After School สอนภาษาทั้งอังกฤษจีน ครับแล้วนอกจากนั้นยังมีศิลปะสำหรับสำหรับเด็กอีกด้วยนะครับผมก็สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดที่เบอร์0818559586นะครับครับผมอ่ะคือผู้สนับสนุนใจดีที่สนับสนุนรายการเราโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะที่ติดตามรับชมเรามาโดยตลอดนะใช่ครับได้เวลาของเราส่งคนแล้วนะครับตอนสองคนต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครัับสสวดีครับสวัสดีครับ